ชแวบแฮปแฮป สวัสดี สวีดัตยามเย็นอยู่กับน้องนิวนะ
สวัสดีครับพี่
พ่อบ้านนี่กำลังโหดีขยันขันแข็งนะดูนะ
สิ้นเดือนนี้เอาไปเลยยี่สิบสี่เดือน
ได้ยินซะด้วยนะ หูดีซะด้วยยี่สิบสี่เดือนเลยฮะโบนัสเหรอฮะ
เปล่าปฏิทิน
อ่ะทำไมฮะ
ได้ดูเหมือนปีหน้าเลย
จับมือหน่อยนี่เรานี่ตลกน่าดูนะ วันนี้นะ บอกเลยว่าเรามีรถสวยๆเข้ามาฝากกันนะครับ ก่อนที่รับชมคลิปนะ สถานที่ตั้งเนี่ยครับน้องนิว
อยู่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบครับพี่หรือสองกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเรากันได้ครับพี่
สิ้นสุดการรอคอยเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายเจ้านะครับ ว่าเมื่อไหร่จะมี Fortuner เข้ามาอีกนะครับ แล้ว Fortuner วันนี้เราบอกเลยเป็นดีเซลด้วยนะครับ ไม่ใช่เบนซินนะ คันนี้เป็น Toyota นะครับ Fortuner นะครับ เป็นปี สองพันสิบ ด้วยนะครับ ออโต้ดีเซลเลยครับผม รถสวยมากๆ แล้วก็ในเล่มทะเบียนเป็นมือเดียวป้ายแดงด้วย เจ้าของคนเดียวเลยนะ เพื่อนๆนะ ดูเลยครับ เพื่อนๆ รถสวยอ่ะใช่ไหม <laughs> ตามคอนเซปต์เลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆนะฮะสวยจริงๆนะครับ นะครับ มาพ่วงกับโป่งล้อเดิมๆจากศูนย์นะ แล้วก็ยางลืมบอกไปน้องนิวปียางไหนเมื่อกี้นี้ ปียี่สิบห้าเลย เห็นบอกว่ายางมาเร็วด้วย
ใช่ครับพี่
ทำไมมาเร็วอะฮะ
ก็เป็นยางทันเดอร์ครับ เคยเจอหรือเปล่ายางทันเดอร์
ไหน
นี่นี่นี่
อ๋อนี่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 
นี่ไงฝั่งนี้ให้ดู เนี่ยพี่ T H U N D E R
ก็คือ Thunder ก็คืออ๋อมาอ๋อมาทัน
Thunder ทันแน่นอน
Thunder ครับ
Thunder
จับมือหน่อยอย่าไปเล่นที่ไหนนะพี่บอกก่อน เอามาดูต่อ <laughs> ท้ายเทยสวยนะโอ้โหดูเลยครับ แผ่นเพจก็สะอาดสะอ้านนะครับไฟเฟยก็ เรียบร้อยมากๆนะครับ นี่ฮะโครเมียมชิ้นหลังก็สวยๆนะครับ สามจุดศูนย์ วี นะครับออโต้ดีเซลนะครับมี วี เอส ซี ในการลื่นถลายด้วยนะฮะ สวยๆเลยนะครับดูไฟนะครับ นี่ฮะเป็นเป็นอะไรฮะเห็นมือทำขยับ สามสี่รอบแล้ว
อ๋อ จะเปิดท้าย
อ่ะเปิดท้ายสักนิดนึง ท้ายก็กว้างขวางนะครับแล้วก็โชคอัพด้านหลังเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็แถวที่สองถักอันนี้พับเลยได้ไหมยกให้ดูหน่อยได้ไหมแต่วันนี้บินเดี่ยวเลยนะฮะพอพับลงปุ๊บเราก็ดึงสลักเข้าหาตัวแล้วยกขึ้นเหมือนเดิมเหมือนอินโนวาเลย
นี่ครับพี่ ทีนึงก็ได้นี่ข้างๆก่อน
ตรงไหนฮะ ดึงปุ๊บอ่ะพับลงนะครับ
แล้วก็ดึงนี่พี่เหมือนเดิม
แล้วก็ดึงเข้าหาตัวแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็จะมีสายรัดเนี่ยนะครับเกี่ยวกับตรงหูที่เอาไว้ดึงเวลานั่งอยู่นะ ที่ทำไปเล่นไปนะครับก็เพิ่ม พื้นที่นะเพื่อนๆนะ เก็บของเนี่ยได้อย่างมากมาย ไก่กองกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะอ่ะปิดท้ายเลยน้องนิวดูภายในไหมไหนก่อนดูภายในก็อีกสักนิดนึงได้ไหม สามจุดศูนย์ ครับ ดี โฟร์ ดี เพื่อนๆอืมสวยจริงๆอ่ะ Fortuner นี่บอกเลยนะเป็นรถยอดนิยมตลอดกาลนานเทินจริงนะนะครับมาพร้อมกับล้อนะ ที สามเจ็ดนะก็จะเป็นตัว วี นะการยกมือเปิดโครเมียม สวยงามนะครับ แผงประตูข้างสวยสะอาดนะแล้วก็ลายไม้นะครับนี่ครับ โรบินสันล็อกใช้ได้ปกติเลยนะครับคนเดียวก็เล่นฮะเบาะหนังเรียบร้อยนะครับสวยสะอาดนะครับพวงมาลัยเป็น เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยนะครับ เสียงที่ยนเป็นไงฮะ
มี cruise control ด้วย
โอ้โห รถติดชึ่งนะครับ แล้วก็มี cruise control อยู่ตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆนะ อย่างแหลมกันเลยทีเดียวเชียวพวงมาลัยเป็น multifunction นะปรับ volume ที่พวงมาลัยได้นะครับ มาอยู่ประมาณแสนเก้านะครับ เศษๆนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะเพื่อนๆนะครับ ไมล์ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ
ปรับไฟเรือนไมล์ครับพี่ สามารถ
อ๋อ สามารถปรับไฟเรือนไมล์นะครับ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ได้นะครับ นี่ฮะ ก็สามารถปรับความสว่างได้ด้วยนะครับเบาะหนังไม่มีขาด นะฝานะครับ เก็บของก็แอบทำเป็น Kevlar ด้วยนะครับ แล้วก็หัวเกียร์นะครับ ออโต้ดีเซลก็ยังสวยอยู่ แอร์เป็นดิจิตอลด้วยนะครับ ฟอนต์เฟินสวยนะครับ แม่สวยจริงๆ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นไหมสักนิดนึง แผงประตูข้างนี้ก็สวยสะอาดนะครับ ซอกมุมเดิมนะครับ รถเดิมๆไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับ คอนโซลก็สวย เอ บี เอส แอร์แบ็คคู่อย่างที่พี่ปีบอกนะ อีกช่องวางแก้วน้ำก็ยังโอเค โอเคนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนี่แอร์ดิจิตอล ยังแหลมเพื่อนๆเอ๋ย หัวเกียร์นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของก็กว้างขวาง นะครับ เนี่ยเบาะหนังก็ยังสวยอยู่นะ แถวที่สองว่าไงฮะ แผงประตูก็สวยสะอาดนะเพื่อนๆ เสาหรือพวกน็อตพวกนี้ฮะก็ยังเดิมนะ เบาะคู่หน้านะครับ ด้านหลังก็ไม่มีขาด เบาะแถวที่สองนะครับพนักพิง แล้วก็ที่พนักแขนก็ยังสวยอยู่ แถวที่สามเมื่อกี้เราให้ดูไปแล้ว แล้วเราก็พับเรียบร้อย ผ้าหลังคาสวยนะ ไฟกลางเก่งใช้ได้นะครับ
ก็มีแอร์ราว
อ๋อมีแอร์ราวด้วยนะครับ เนี่ยก็
ปิดเปิดที่นี่
เย็นทั่วกัน อ๋อนี่ปิดอยู่ เปิดได้ไหม
เปิดได้ครับ
เดี๋ยวขอลองนิดนึงขอลองนิดนึงอุ้ยนิวเย็นนะเนี่ยทำไปเล่นไป
นี่เย็นเจี๊ยบเลย
เดี๋ยวเพื่อนๆได้ลมไหม
ปิดเปิดได้
เฮ้ยใช้ได้เลยนะ แต่บอกว่าควบคุมนะจากคอนโซลใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เราจะปิดเปิดจากตัวไหนนะครับ
ปิดเปิดจากตัวกลางที่มีไฟขึ้นครับพี่
อ๋อตัวนี้เลย อ๋อโอเคพอเปิดปุ๊บเนี่ยก็มาแยกควบคุมตรงนี้อีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่มาเปิดที่นี่เลย
โอเคครับ โอเค ถือว่าครบถ้วน จะพับเบาะฮะ แหมวันนี้ฟิตซะด้วยนะ พับเสร็จปุ๊บ ยกขึ้นเหมือนเดิม เหมือน ซี อาร์ วี ไหมอ๋อ เหมือนกันนะครับ พับลงนะครับ แบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนิดนึง โอเคครับ
แล้วก็เลื่อนนี่
ตัวนี้ฮะ
ใช่ครับพี่
เลื่อนถอยหลัง โอเคนะครับ นี่
แต่ก็ได้พื้นที่เพิ่มไฟ
โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เพิ่มพื้นที่เก็บของอย่างกว้างขวาง เอาผ้านวมปูก็ไปได้ถึงไหนถึงกันนะครับ
นอนได้ครับพี่
โอเค มา สักนิดหนึ่ง แม่แหลมแหววจริง มา นะครับ ห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เพื่อนๆ ภาษี สองห้า หกเก้า ใช้ยาวๆ หลังคายังสวยอยู่เห็นไหม มีจมูกกันนะ ตัวนี้เป็น minor change แล้วนะครับผม
แต่ไม่มีดัง
แต่ไม่มีดั้งเฉยๆฮะ ดั้งไปเกาหลีครับ คานหน้าสวยสะอาดนะครับ เนี่ยวงกลมยังอยู่เลยนะครับ นี่เดิม ตัวเลขนะครับ อยู่ครบ แอล อาร์ นะครับ นี่ยังอยู่เลย เอ บี เอส นะครับ นี่แอร์ทำงานอยู่นะน้องนิวเห็นไหม อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมด แอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องที่สวยสะอาดมากเลยนะท่านนิดนึงได้ไหมขอดูหน่อย ไม่มีใครอยู่พอดี อึ๊บ ไม่มีฟัน กันเลยทีเดียวเทคเดียวผ่าน
ไม่ใช่น้ำมันเกียร์นะ
อะไรนะครับ
ไม่ใช่น้ำมันเกียร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันนี้เครื่องครับ อันนี้ชัวร์แล้ว ฝากระโปรงเดิมๆสักหนึ่งรอบมา น้องนิว โตโยต้านะเพื่อนๆนะ Fortuner นะครับ สวยๆเลยปี สองพันสิบ ออโต้นะครับ ดีเซลขับสองนะ นะมาพร้อมกับล้อนะครับ ที อี สามเจ็ด วี นะ ก้านยก แล้วก็ยางใหม่ปี ยี่สิบห้า เพื่อนๆดูเลยครับ อะไรมันช่างแหลมแหววขนาดนี้นะจ๊ะ สุดยอดเลยนะ ได้ยินเสียงเทอร์โบแว่วๆไหมวิววิววิวอยู่ถือว่าโอเคเลยนะ แม่ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ สวยอะนะครับ ไปเรียบร้อยนะครับ เก็บขึ้นหน้าร้านได้เลยนะครับ ราคานี้ไม่แพงเลยเพื่อนๆนะครับพี่พีเปิดราคาแค่สามแสน สี่หมื่น ห้าพันบาทนะฮะมารับไปเลยนะจ๊ะออโต้ดีเซลสวยๆปีสองพันสิบนะครับผมทะเบียนก็สวยนะเจ็ดศูนย์สองให้ไปด้วยราคานี้นะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทไม่แพงเลยนะครับถ้าต้องการทะเบียนเจ็ดศูนย์สองเมื่อกี้ที่พี่พีให้ไปด้วยนะครับบวกเพิ่มอีก สองหมื่น นะครับแต่ถ้าเป็นทะเบียนเดิมเนี่ยเป็นราคาสามสี่ห้าไม่แพงเลยเพื่อนออกรถ หนึ่งพัน บาทมารับไปเลยนะจ๊ะช้าอดปวดนะจ๊ะที่รัก